น้ำเริ่มแห้งแล้วจ้ะ โอ้นี่ปลา
ปลาเริ่มแห้งแล้วปลาเริ่มนี่ละ
ปลาเริ่มทอดนี่มีเริ่มมีปลาคอเนี่ยปลาคอ
สาย
มาเบิ่งสันปลา โอ้พี่ยุดโอ้
โอ้พูดอะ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 
โอ
มาตุ้มแล้ว
้
พูดอะ
โอ
โอ้ไปไปไปนี่แหละ
้
พูดอะ
นี่เพิ่นอยู่ในนี่ อยู่ในนี่จ้ะ
นี่บอก
มีปลาเค็งบ่หรือปลาหยังเนี่ยนี่
ตัวนี้นะ
จ้ะ อยู่นี่นี่
พูดอะ
โอ้โอ้
เอา
ของ
คุณแม่จ้ะ
มีงานหนึ่งอยู่นี่ครับขาย
พูดอะ เป็นไง
ดู
ดูเอา
ลองดู
โอ้ สันปลาเฮาโอ้มีตัวนี้
นี่
ปลาตองเนาะปลาดุก ซับปลาดุก
หลายที่เราตับลูกหลาย
โอ้
เนี่ย มาใส่นี่
ปลาทรมานจิตใจแล้วลงมามาตำก็ต่อ ดังกุก
ไป
น่าสงสาร
หลาย ตัวด่าง
เนาะสันป่าปลาตองนะ
อะไร สันปลาตองคุดะ
เนี่ย
ตองลาย
โอ้ปลาดุกผิด
ดู
ปลาดุกกับปลาตองจะลาย
เริ่มเห็นเริ่มเห็นสันละ
น้ำเริ่มแห้งลายละ เริ่มเห็นสันปลา ปลาคอใหญ่จะพูดอยู่นี่
เออ
ตัววุ่นวายขนาดเนาะตัวเดียวนี่
คุณว่าเดี๋ยวคุณ จับมันด้วยนี่
ตัว
โอ้ โหปลาตองน้ำเริ่มแห้งลายล่ะจะเห็นสันสัตว์ขึ้น
สันละ
แห้งอะไรเลย ไม่ใช่วะ ก็ปลาดุกครับ
กระดูกลายเหรอ
ดูครับหลาย ดูดูไปไหน ยังมีเลย
มีบ่บ่ปานใดดอก
อ้าวยังไม่พอ แล้วพี่ยาดอก
บางอยู่
ให้อยู่ดอก
โอ้พี่นะปลาปลาดุก
แล้วปลาตัวงาม
อยู่เทิงก็มีโอ้หุ่นปลาดุกบืนขึ้นมา น้ำแห้งเพิ่นเริ่มบืน จะขึ้นโคก เนี่ยนี่ สันป่าสัดๆใกล้ๆ อ่า
โอ้ป่ายังอ่ะ
จ้ะ
เก่งว่ะ อยู่จำไม่กิน
ว่าตุมามีอยู่นะปลาน่าจะมีปลาเก่งโอ้
คุณว่าไง
ตัววุ่นวาย
อ่ะเดี๋ยวเราเบิ่งต่อครับตอนนั้น ตอนจับปลาตอนมันลง
อืม เก่ง จักหน่อยน้ำแห้งเขาจะจับปลาเดี๋ยวเขาเบิ่งไม่จ้ะ
ใส่ละลูกใส่ละ
ฮึฮึ
อยู่อยู่บ่
อยู่
โอ้
ปลาเค็งวะ
แย่ง
ปคอปคอครับ
โอ้
เอ้า
พี่พี่มาพี่ก่อนไอ้ดำ
โอเค โอ้คุณอ่ะ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวนะครับเด้อตัวนี้บ่ตัวนี้บ่
ดูแล้วพี่นะ
เออเหยียบมันเมื่อกี้นี่
เออตัวนี้
ดังเอียก
นั่น
อืม โอ้โห
โอ้โห
เอาสิเอาสิ
เอาซี่เอาซี่
เออ
เอาดิ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
โอ้ตัว
นั่น
ของแท้ของแท้
ใหญ่อยู่
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ครับ
ปากกะลีอยู่หมองเก่านี่แหละเพิ่นแค่บ่ติงซื่อๆเอ้า มีแถมมีแถม
เอายังอ่ะ
เอาอีใส่ล่ะ
พอ
ดี
นี่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
เออ
มันมีหมูกันบ่
เอาเบิ่งดู
อยากเนาะ
หืมเอาแม่รู้
อืม
เดี๋ยวมา
อยู่ปะ
โอ้
เอาแม่รู้พี่
โอ้ยเรา จับปลาอยู่
อื
นี่
ม
มันไปยังไง นั่นนั่นนั่น เอา
นั่นบาทเดียวครับ
นั่น
อยู่
เอาแม่มือจับปลาเค็ง นั่นดิ เฮ้เล่ได้ปลาเค็ง
ล้างหัวเลยจะมาเด็ก
โอ้พี่
เห็นบ่
หืมอิหยังล่ะ
อย่าบ่
เหยียบไม่บ่ไม่เหยียบเจ้าเหยียบยังบ่
โอ้นั่นนี่
โอ้ยบ่แม่นไม่อีหลีเว้ย
แม่แม่ นี่บวกนั่นละ
ไม่คือกันได้
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ โอ้ไรเติม
จบเพื่อนเราว่า
เริ่มเข้าหูบ่โอ
โอ้เอาแม่ลูกพี่เอาแม่
้คุณแม่ อะแม่รู้ เขาในปองเลยนี่
นาน
นั
นี่
่นยกมึงดูใหญ่บ่
นั่น
จะไปไหนรอดดิ
ป้าดตกใหญ่เลย
ยังมายังมา
เฮ้ย
นี่
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ย เออ
โอ้พูดไงครับ
โอ้ปลาดุก้อ่ะ
โอ
ที่นี่ตัวนึงนี่ ตัวแพงเลย
นี่นี่มาท่านี่อ่ะ
ลูกพี่
ไอเล่เอาแม่
พอตัวนึง
อยู่แล้ว
พอไง
ว่าไงบ่
พอก่อนพอก่อน
เอาแม่ลูกพี่พอก่อน
แม่แม่ พี่พี่
พี่นะพี่
เอา
นี่นี่นี่
นี่บ่
เออนั่นละเออ
เอา
นี่
นั่นดิ
นั่นแหละ
อยู่ตัวนี้
ได้เนาะ โอ้พี่ดา
ใส่
เอาเอาไปแล้วไปแล้ว
แถวสองไหม
ไปแล้วหุ่นฮอด
อือหือโอ้
โอ้ โห เย่
นี่ เรียบร้อย
เอา
สิบอกกัน
สองลูกพี่
ใส่สองตัวว่ะ
โอ้
โอ้
อืม
เอาไปเค้ง
ควรจะเอาไปเคียงเลยดิ
อืม เนาะ กูเนาะ
อืม
ยกไม่ได้
พี่แมน พี่ครับเห็นด้านหลังพี่ คอ
พอ
โอ้
มันบอก
อันน่ะ
อ่ะ เออ
โอ้
โอ้ลูกเขาเคียงพอดี
ยพอดีพอดี พี่ลูกพี่ตัวหนึง
ใส่
มันจะน่าเหลือเว้ยเว้ย
พี่ครับ
ข้างหลัง
เอ้โอ้ลูกพี่ออกคอยไป
ยังโอ้
โอ้ปูหนีมือ
โอ้ย
วันนี้
อืม
อันนี้
เห็นบ่
เห็น
มาเรื่อยๆ
นั่นดี
เห็นหน่อย
แม่นบ่นั่นดี
พอ
บ่
โอ้จักงูจักปลาบ้านี่
ใส่
ใส่
ไม่ลืมบ่ โอ้ไปแล้วแล้ว
เอาปลามาแล้ว
อืม
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อย
นี่ไอ้ยันตัวนึงไอ้ยัน
นั่น
เนี่ยพอ
เรียบร้อยเลยจับปลาดุก
เอา เรียบร้อยว่าสันพี่
อยู่อ่ะ นี่คือหลือเหรอ
ไงครับไงซ้ำนี่ละบ้านเฮา
โอ้ยเอาไหมเอา
เอาแม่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 
ไหนล่ะ ตัวปันปวนบ่เดี๋ยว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 
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
ไปแล้ว
ไปซะก่อน
ฮะ
นี่
ลงอย่างเดียว
อืม
ไปลงไป บูพี่ลูกพี่
เออ
นอนอยู่นี่
เอาเลย
ไม่ได้
เอา
โอ้
สัตว์ประหลาดบ้วนดูสิ
มันจะเป็นที่
อืม
เนี่ย
อยู่แล้ว
ยัน
หึเอาอีกแล้วบ่
เนี่ย
ไป
เอาบู
โอ้ยบูบู
ตัวใหญ่เหรอ
ว้าช็อตเด็ดลูกพี่เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
พอ
มีเรื่องปากกันยังเหยียบเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ลูกพี่อยู่เลยนี่
เออ มา
เอาแม่
มือเดียวได้อยู่วะมือเดียวอยู่วะ
เอาเลยเนาะ
มือเดียวเอามือ
กันหลังไว้เนาะ
เออข้างล่างไว้เอา แน่
เอาหัวเขาซอยพอ มือเดียว
บ่เกี่ยวกับหัวเขาครับ
โอ้
นั่นนั่นนั่น
อย่า
นั่นอยู่
อยู่ครับอยู่อยู่โอ้ตกไงเลย
เออ ขาว
มึงกลไงเนาะพี่เนาะ
เออมันกดเลยดิ
อืม
โอ้ยที่บ่เหลืออยู่นี่แหละครับนี่ มาลูกมาเอาเข่งมา
สิเบิ่งจังไดล่ะ
พี่อยู่พี่เห็นแล้ว
อยู่ข้างใต้บ่
เห็นบ่ล่ะ
เห็นแล้วครับ
ใส่
บูดา ปลาสลิด
ปลาสลิด
ตัวแรกครับเอาเข่งมาลูก เอาพี่มา เอาพี่อู้อู้เลย อุ้ย
เอาคือว่าโอ้ย มันลงมันบ่
มันลงมันลง มา มีอยู่มาพี่มาพี่มาพี่
เนี่ย ไปอยู่
อืม
โอ้ยหลอดแล้ว โอ้ย
โอ้ยจิบ่ตีว่าไรดอก
นี่วะ
ไอ้ยัน
โอ้มีอยู่
นี่พี่วะ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ปลาดุกเอ้าเอ้า
เอา
อันนั้นปลาข้อพี่ปลาดุกยังอยู่หม่องเก่าอยู่
ไหน บัว
อยู่ไหน บุตีเลยป่ะ
จริง
อืม
อ๋อ
พี่พี่
โอ้
ยิงปลา
จับ
ของแท้ของแท้
ข้อนี่น่ะ
พี่เราพี่เราพี่เรา
ใช่
นอนอุลูดอยู่เนี่ย
อาด
ใส่หัวใส่
นี่เหรอพี่
หัวอยู่นี่ล่ะ
อือ
อื้อเต็ม
หันทางไล่
เต็มนะ
ไอ้ติงไอ้ติง
นี่สิ
บอกใครเนี่ย
ว้ายอยู่อยู่อยู่
นะ
นี่
ผ่านผ่านผ่าน ว่าเอาไปดูดูมา
ฮะ
นี่ปลาดุกอยู่นี่
ดูฟัง
โอ้ขวานจุกเลย
ทางนี้
วันหนึ่งเลย
แต่จุกนี่นะ
เดี๋ยวเห็นหางมัน
นี่
เออเห็นแล้ว
อันนี้แง่ไหมนะ
นั่น
เนี่ย
โอ้ย
เอา
นี่เด้ปลาดุกนี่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 
พี่
ครับไปแล้วแล้วเอ๊ะ
ไม่รู้พี่
เจ๊เจ๊
เอาแม่เอาแม่
เจ๊
ของแท้
ปลาดุกปลาดุก
อือว่าซั่น
ปุ๊บยังปุ๊บเลย
หนึ่งเดือนผ่านไป
โอ้อยู่อยู่
ว้าน
เนี่ย
โอ้
ต้องใส่เวลาเนี่ยเด้ ปลาดุก
เห็นทางกว่ายังไงแต่มันเป็นขอนเอาของไปเลย
บ่ได้ไป
ตัวทิมได้
โอ้เนี่ยตัวมือ อะไรยัง
สองตัวเลย
เอาเอาตัวใหญ่เนาะลูกพี่เนาะ
ไปพุ่น อ่ะเอาตัวนี้กัน
ตัวเล็กกันนะ เราไม่เก็บตัวน้อย
อ่ะ เรียบร้อย
พี่ลูกพี่เอ้ยปาดตัวใหญ่เลย
บ่พอไง
ครับพ่อใหญ่พุ่นอ่ะ
พอไง
พอดี
ไม่ได้หนาวอ่ะ
พอดีนะลูก
<laughs>
โอ้ลูกพี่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 เห็นป่ะ ปาดเออปอนไม้
ยังไง
เหยียบ
ปอนไม้กับเรือลูกพี่เอ้ยไปแย่งปัก
เอาจับดูปึ้ม
เอาเขาประจับมือเดียว
อ๋อ
เอามือเดียวเลยเลยเลยมันหล่นมือ
บ่ตอนจับ
นั่น
อืม ดังเป๊ะเลย
เออ
<laughs> โอ้
ปาดลูกพี่ไงก็เก่า
นะโอ้ใหญ่อยู่
ไงก็เก่าอีก
โอเค
ปาดลุลุหันหน้ามานี่ดูซ้ำกันบ่
<laughs> เทียบนาดู
เทียบหน้าดู
โอ้
ปาดปลาใหญ่กว่าคนครับ โอ้ยคักคักคัก
อ่า ตัวใหญ่อยู่
เอาพี่ลูก ลูกครับ
เอาอยู่
จังมัน
โอ้ยเอาเดี๋ยว
น้ำไม่รู้ย่านน้ำอยู่
หืมปลาตองครับ
อ่า
ตองแนบ
น้ำเยอะอยู่
แงบ
เดี๋ยว ยังไงโอ้
อ่ะ
อืมบาด
ฮึ
เนี่ยทั้งหมดนะ
โอ้
ปลาคอ
ปลาคอมันหลี
ครับ
ปลาตอง
คอกับตองแนบน้ำกัน
ยิงเลยครับบาด
เอามีอีกวะปลาเคียงบ่วะนี่
หืมตบแห้งพด เขาน้อยนึง
แล้วปลาเค็งบ่โต
ตบสองนึงเพียงลูกพี่พี่
ใส่
เอา
ปลาดุก
ตบแห้งพดบางอย่างนึกว่าเขาน้อย ดูครับ
นี่ปลาเค็งสองตัว
เดี๋ยวเอาน้ำออกก็ได้อย่ามาดูเตะ
อืมปลาข้อข้างล่างตัว
นี่ครับ ไป
โอ้ปลายังอ่ะ
ตองครับ
ปลาตอง
ตอง
อ้าว
โอ้ โยนขี้ไม่ยังมาเนี่ย
บ่ได้โยน มันหลุดครับมันหลุด
อ่าอ่า เห็นข้างล่างตัวตัวนี้ปลาคอ
เฮ้ย
เห็นบ่ อยู่หลังตัวเลยอ่ะนั่นละ
ออกนี้เด้อปากยังไงเหยียบไป เอาเรื่องพี่เนาะ
อืม
อ่า
อยู่วะ
ตีลังกาใส่ นี่
เรียบร้อย
เฮ้ย
ปุ๊บ
เนี่ยทั้งคุณ
เรียนบ่
ทางพูนขึ้นโคก <laughs> ปลาขึ้นโคกก็
โอ้เดี๋ยวได้ครับน้ำมาคนนะครับ
นี่ลูกพี่มาตองตัวนึง
เดี๋ยวเรา
นี่
หอบอลเล่นมึงนั่นน่ะ
ครับ มีลูกพี่เอ้ยมีตัวปลา
เอาปลาตองอ่ะ
แต่ปลาตองอ่า
ตองแนบ นี่ครับตัวหนึ่ง
อ่า
นี่ตัวหนึ่ง
ตรงเขาตายยินเดี๋ยว
อืม
โอ้หางปลาดุกว่ะปลาเจ้าโต
เดี๋ยวดูพี่นะ
สองตัว
อือกึกกักรถ
หืมปลาดุกใหญ่
ขอถุงมือมาให้นั่นนะวะ
นี่นี่นี่ลูกลูกสองตัว
เอาลงไปนะ
ผมจะยันหาเจ้าแล้วเจ้า
เดี๋ยวเพิ่งอะไรมาเอาเอาสักไป
มีสิลงบวกเดียวกันบ่
ปาน
อ่า
ครับตัวหนึ่ง
ถุงมือไปเลยนี่
ตัวแรกตัวแรก มาแล้วมาแล้วมือ อีพ่ออีแม่ปลาดุก
พ่อแม่ปลาดุก
อายะ
โอ้
โอ
อุดาโอ้ยลูกเบิ้งมี
้
ปลาดุกใหญ่
ปลาดุกใหญ่
ลูกไง
ดุกหน้า
เดี๋ยวเอาน้ำออกกันดูดูสิยับ
เนี่ย
แม่นบ่บ่แม่นเจ้าของ จับก่อนบ่
จับมันหลุดมันเป็นอะไร ฮึฮึลูกพี่
เนี่ย ปลาคอใหญ่บ่
คอยัง
ว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้ ผลีบ
เปิด
โอ้ยพี่ครับหาง
หางบ่
หัวอยู่ทางใดบัดนี้
ไอออกจากในเลย
หัวอยู่ใต้ตรง
ตัวใหญ่วะ
โอ้ประมาณอยู่ห้าขีดครับ
ห้าขีด โอ
อันนี้
้
โมหกเจ็ดแปด อย่าเพิ่งหนีครับอย่าเพิ่งหนี
ฮะ
นั่นดี
เออ
อยู่
เต็มเต็มเลยครับเนาะ
อ่าเต็มเต็ม
เอาหนีได้ลูก
จับมือเดียวสบาย
ครับ หนีได้ปะกันยังไง
เหยียบปลาดุกไป
ใช่
เนี่ยน้ำจีนเธอ
อืม
โอ้โหพอดีลูกพี่เอ้ย
เนี่ยเข่าวะ
ตบถึงยังมั้ย
มันเอียงอยู่เว้ย
เงี้ยปากวะ
มันเอียงไว้เยอะตบมัน
เป็นยังดอก เดี๋ยวผมหัน
นี่
โอ้ยให้ตัวใหญ่ครับ
ลุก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 
<laughs> ยากไปไม่ถึงมองปลาดุก อืม
นี่นี่โอ้ยยืดไปจับได้เลย
เอาเคียงวางเลย
มาทางนี้เลยให้พ่อจับลุกเลย
อยู่ลูกพี่อยู่
อืม
อ้าว ดุกดุก
เดี๋ยวพี่จะ
เอานี่นี่ผมว่า
เนี่ย
จับลุกพอพอ
อืม
สุดยอดกันตัว
อืมปลาดุก
เนี่ย
พี่ครับอยู่อีกแล้ว
เออ ปลาดุกอันนี้ก็ปลาดุก
ปลาดุก
เอา
ยัง
ห้องแค่ไข่บ่ลูก
ปลายัง
โอ้คอ้ใหญ่ที่ล่ะ
โอ ปลา
ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวคู่บังคู่บัง
นั่นนั่นนั่น
แม่แม่นบ่หันแม่นไม่บ่เนาะ
แม่นเลยเนาะ
ปากคอไง
ปลา
โอ้ยหัวอยู่พุ่น
เอาแม่ไอ้รัว
เอ๊บ
ไอ้ยัน
อืม
ให้รู้ละ
เอา
เจ็บเจ็บ
ไอ้ยันเตรียมพร้อม
เอาแล้วปลาดุกให้แต่ยัน
น่าโอ้โห
เปลี่ยนกันบ่บัดนี้
โอ้ตัวนี้ครับตัวนี้นาน
ใหญ่เติบ
เจ้าหมัน
มันหมานขนาดแล้วพี่ไฟ
ไปเคียงกับปะคอหน่อย ลองดูลองดู
อ่ามันอยู่นี่เราดีครับเพิ่นนะ นี่ตัวนึงสองตัวฮะ
ใช่อีบ่
เนี่ย พอ
เดี๋ยว
เสียงบ่
เออ
ฮึคอใหญ่บ่
เอาไปจับไปไหม
เออ
เอาไปเว้ย
โอ้ยโอ
เออ
เออ โอ้้
อ่าประกาศชัยชนะยกมือขึ้น
เออ
อืมใช่ชนะ
ใส่ชนะเต็มเบ้าตาเลย
โอ้
ใส่
พี่พี่
โอ้ขึ้นแล้ว
อ๋อมาใส่น่ะ
เห็นป่ะ
มาใส่
คนโผล่ขึ้นมา
มันโผล่ขึ้นมา
บ่
มันมนตม
โอ้
ใส่ใส่ เนาะ
โหล่ะ
โอ
อ่า
้
ตรงไงเลย
พอไง
ครับ
คอใหญ่
โอ้เพิ่นอยู่ในขี้ตมเนาะ
เอา
ขา ตัวเข่งด้วยปะเนี่ย
เออต้องเขียงเลย
<laughs> อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า อ้าว
สามคนได้เอาคืนน่ะ
ช่วยกันคัดเลือกป่า ศูนย์รวมทุกป่า